สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับ เรามีรถตู้ครับคันนี้เป็น โตโยต้าครับหัวจรวด Hiace นะมานำเสนอกันครับ ก็รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นเบนซินครับ 1J นะสภาพสมบูรณ์ทั้งระบบครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับความร้อน 80 องศาครับนิ่งๆนะ เกียร์นี่ก็เปลี่ยนครบครับนิ่มๆนะช่วงล่างดีครับบอดี้สวย รถไม่เคยชนนะครับเอกสารครบครับโอนได้เลยนะพรบปี 65ครับภาษีปี 62ครับพวงมาลัย power ครับเบามือนะคันนี้ ก็มีแบต ลิเธียมนะครับฟอสเฟตนะใช้กันได้ยาวๆครับ แอร์เย็นครับนะก็ทั้งหน้าทั้งหลังครับไม่รั่วไม่ตันนะครับนะไม่ผุครับ ตัวคุมอุณหภูมินี่ใช้ได้ดีนะครับสู้แดดร้อนได้สบายครับนะ รถสภาพดีครับภายนอกภายในค่อนข้างจะสะอาดครับคันนี้เซ็นทรัลล็อกมีครับกล้องบันทึกหน้าหลังมีให้ครบครับนะ กล้องถอยหลังด้วยนะ ประตูก็ล็อกได้หมดครับนี่โช้คประตูหลังใช้ได้ดีไม่เสียนะเฟืองท้ายใหม่ครับนะ ไม่หอนนะครับ ก็ คันนี้ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 79,000 บาทครับ 79,000 บาท มีเครื่องเสียง power amp ครับลำโพง 6 ตัวนะก็ คันนี้รายละเอียดนี้ค่อนข้างเยอะครับนะ ก็ถูกใจยังไงก็อย่าลืมไปดูตัวจริงกันด้วยนะใครชอบหารถตู้ไว้ใช้งานนะครับนะไว้เป็นรถครอบครัวครับ ราคาไม่ ถึงล้านนะครับนะก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับใครมองว่าแพงก็ผ่านไปนะครับนะไว้ก็ รอดูคันต่อไปแล้วกันนะเพราะว่า รายละเอียด บางครั้งเนี่ยมันไม่ตรงกับสเปคที่เราตั้งไว้นะก็ไม่เป็นไรครับเราเจอก็นำมาชี้เป้าไว้ก่อนนะครับนะเอาไว้ ตัดสินใจภายหลังได้ครับก็ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับติดต่อไปนะครับนะ นี่ รถตู้ช่วงนี้ก็พอมีมาเรื่อยๆนะใครตามหาอยู่ก็ลองดูแล้วกันครับถูกใจคันไหนก็ ทักเฟซไปนะครับนะผมทิ้งเฟซไว้ให้ติดต่อกับเจ้าของรถโดยตรงเลยนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ